เฮ้ยผมไม่เจอกันเออ เฮ้ยเขาลูกมันเริ่มเลยนะไอ้ <laughs> เกมแบบนี้เกมแบบนี้เออ
เออเป็น
เฮ้ย
เฮ้ยพันปักษาอะไรวะน่ะพันปักษาอะไรวะน่ะ
มี เฮ้ยพันปักษาพันปักษา นี่แหละ
โอ้ยกระเด็นกระดอนกระดอนกระเด็นเออโดนไฟฟ้าช็อตไปเออ
มีเด็กคนช็อตมีเด็กคนช็อตมี นี่โดนเอ้า ตรงนี้เหรอเอ้าพันปักษาพันปักษาโอ้มันมีพันปักษามันมีพันปักษา นี่
โอ๊ยพี่มามันปวดตัว
นี่เออ
มีใจร้ายเกินไป
เอา โอ้เขายังไม่ได้ทำมือมีแล้วโอ้ย ก็เห็นมีลงหลุมไปได้ไหมแก ปู โอ้ ยังไหวอยู่ยังไหวอยู่ มีอารมณ์นะ
ได้ได้
มีมารับพลังของเขาไปซะ จู
ตี
จู
บอกแล้ว
<laughs>